เรียกยายจ๋าก่อน
แม่จ๋า
ให้ขนมอะไรดูดูขนมก่อน
ตัวหนู
ดูขนมก่อนจะเอาขนมอะไรลูกเดี๋ยวรอยายจ๋าก่อน
อืม
เลยเขาอย่าออก
ไป
ดูยายจ๋าก่อน
เอาออกไปหน่อย
เดี๋ยวก่อนยายจ๋ายังไม่มา
พี่เขาหยิบให้หลานก่อนก็ได้ หยิบให้หลานก่อนก็ได้เลยค่ะไม่ต้องคอย
ต้องคอยไม่ต้องคอย
เขายิ่งนั่นอยู่
ครับ
เขาจะเอาอะไรเขาต้องเอาให้ได้ก็นั่นนะสิ
ไม่รู้เขาจะเอาอะไรเขา
ที่ต้องหยิบให้
น้องจะเอาอะไรลูก เอามาม่ามาด้วย
กินมาม่าด้วยเหรอ
กินมาม่าด้วยเอาหมูสับมาก่อน สองหมูสับก่อน
เอาน้ำ
น้ำไม่เอาแล้วน้ำมีไปเอาขนม
นม เอานมกินนม
ไปเอาขนมลูก
อ่าตาหยิบนมตาหยิบนมเขาเอานม
นมก็มีแล้วนม น้ำผลไม้มีป่ะ
นม นมคนในนี้
นี่ป่ะ
ไม่เอาอันนี้
เอาไหน
อันนี้ชัวร์เลยนี่
ช็อกโกแลตเนี่ยนี่ป่ะ
ใช่อันนี้ชัวร์เลย
ไมโลมั้งคะ
อ๋อส สมาร์ท
อ๋อ
สมาร์ทนี่นะ พอน้องรู้จักด้วยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห พอยังไป
หนู
ให้ยายจ๋าคิด อะไรอันนั้นลูก